แต่ว่ามหานรกนั้นแหลมีนรกเต็มด้วยคูดใหญ่ ประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นั้นจะตกลงในนรกคูดนั้น และในนรกคูดนั้นแหลมีหมู่สัตว์ปากดังเข็มคอยเฉือดเฉือนผิวเฉือดเฉือนหนังแล้วเฉือดเฉือนเนื้อแล้วเฉือดเฉือนเอ็นแล้วเฉือดเฉือนกระดูกแล้วกินเยื่อในกระดูก สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบอยู่ในนรกคูดนั้นและยังไม่ตาย ตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด นี่ก็แสดงให้เห็นสภาพของนรก ว่ามีลักษณะต่างๆมหานรกเต็มไปด้วยไฟ แล้วก็สัตว์ที่เกิดในมหานรกนั้นก็จะต้องถูกทรมานด้วยไฟนรก วิ่งไปวิ่งมาพยายามเหลือเกินที่จะออกจากนรกนั้น และในการบางครั้งประตูเปิดสัตว์นั้นออกไปได้จริงๆแต่ว่ารอบมหานรกนั้น มีนรกเต็มด้วยคูดใหญ่ประกอบอยู่รอบด้าน คูดเป็นอุจจาระ มีโอกาสที่จะอยู่ในนั้นบ้างไหมคะแม้ในโลกนี้ จะมีใครเคยตกลงไปบ้างไหม ท่านที่ได้สนทนากับผู้ศึกษาธรรมะคงจะเคยได้ฟังว่ามีคนตกลงไปจริงๆโดยวิบากที่จะได้รับผลอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นผลของกรรมที่จะได้รับความทรมานอยู่ที่นั่นตลอดเวลาเป็นระยะเวลาที่นาน และในที่นั้นก็ยังมีสัตว์ปากดังเข็มคอยเฉือนผิวเนื้อหนัง เอ็นกระดูกและก็กินเยื่อในกระดูก สัตว์อย่างนี้มีไหมคะ ที่คอยกินอย่างนี้ค่ะ ในโลกมนุษย์มีไหมคะ มีค่ะแล้วก็ถ้าเป็นโลกอื่นที่จะต้องได้รับความทรมานมากก็เป็นสิ่งที่มีได้ เพราะฉะนั้นบางทีท่านคิดว่านรกเป็นสิ่งที่จะเป็นไปไม่ได้เลยก็ขอให้คิดเปรียบเทียบถึงความทุกข์ทรมานในโลกนี้ว่าทำไมมีได้ทั้งๆที่เป็นสุคติภูมิ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นทุคติภูมิความทุกข์ทรมานนั้นย่อมมีได้แล้วก็มากกว่าด้วย ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย และนรกพูดนั้นมีนรก เต็มด้วยเถ้ารึงใหญ่ประกอบอยู่รอบด้าน เถ้ารึงใหญ่นั้นก็ได้แก่ถ่านที่ติดไฟคุ มีขี้เถ้าปิดอยู่ข้างนอกอยู่รอบด้านทีเดียว สัตว์นั้นจะตกลงไปในนรกเท่ารึงนั้น สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกเท่ารึงนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด อาจจะเคยไปมาแล้วแต่ลืม ถ้าตราบใดที่ทุจริตกรรมอกุศลกรรมที่จะทำให้เกิดในอบายภูมิในนรกมี เมื่อจุติจากมนุษย์ซึ่งเป็นระยะเวลาที่สั้นมากไม่นานเลย ผู้นั้นจะต้องได้รับความทุกข์ทรมานมากเป็นระยะเวลาที่นานกว่าการเป็นมนุษย์ในโลกนี้มากทีเดียว ข้อความต่อไปมีว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย และนรกเท่ารึงนั้นมีป่างิ้วใหญ่ประกอบอยู่รอบด้าน ต้นสูงชะลูดขึ้นไปโยชน์หนึ่ง มีหนามยาว16องคุลีมีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วง เหล่านายนิรยบาลจะบังคับให้สัตว์นั้นขึ้นขึ้นลงลงที่ต้นงิ้วนั้น สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ที่ต้นงิ้วนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด เลือกได้ไหมคะว่าจะอยู่ที่ไหนจะอยู่ที่ต้นงิ้วหรือว่าจะอยู่ที่ นรก เต็มไปด้วยเถ้ารึงหรือว่าจะอยู่ที่นรกคูด ไม่เอาสักอย่างหนึ่งโดยผลไม่ต้องการค่ะแต่เหตุขอให้ระลึกถึงเหตุ ยังมีเหตุที่จะให้ไปสู่นรกต่างๆเหล่านี้ก็ต้องไป ข้อความต่อไปมีว่าดูกระภิกษุทั้งหลายและป่างิ้วนั้น มีป่าต้นไม้ใบเป็นดาบใหญ่ ประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นั้นจะเข้าไปในป่านั้นจะถูกใบไม้ที่ลมพัด ตัดมือบ้าง ตัดเท้าบ้าง ตัดทั้งมือและเท้าบ้าง และตัดใบหูบ้างตัดจมูกบ้างตัดทั้งใบหูและจมูกบ้าง สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ที่ป่าต้นไม้มีใบเป็นดาบนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด มีใครเคยถูกมีดบาดดาบฟันอะไรบ้างไหมคะในโลกนี้ มีได้เล็กน้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับนรกและทำไมจะคิดว่าในนรกนั้นไม่มีหรือว่านรกไม่มีในเมื่อโลกนี้ยังมีได้ ถ้าเป็นผลของอกุศลกรรมแล้วก็ท่านอาจจะอยู่ในนรกนี้ก็ได้แต่ถ้าเป็นเศษของกรรมแม้ว่าท่านเป็นมนุษย์ท่านก็ยังได้รับผลของอกุศลโดยถูกมีดบาดบ้างได้รับภัยจากอาวุธที่มีคมต่างๆก็ได้ ข้อความต่อไปมีว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย และป่าต้นไม้มีใบเป็นบาปนั้นมีแม่น้ำใหญ่ น้ำเป็นด่างประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นั้นจะตกลงไปในแม่น้ำนั้น จะลอยอยู่ในแม่น้ำนั้นตามกระแสบ้าง ทวนกระแสบ้าง ทั้งตามและทวนกระแสบ้าง สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในแม่น้ำนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด แม่น้ำใหญ่น้ำเป็นด่าง ในโลกมนุษย์มีไหมคะน้ำด่างน้ำกรด มีค่ะแต่นิดๆหน่อยๆก็ทุกข์เหลือเกิน แต่ถ้าโลกมนุษย์มีได้นรกก็ต้องมีมากกว่านั้น ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยาบาล พากันเอาเบ็ดเกี่ยวสัตว์นั้นขึ้นวางบนบก แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ดูกระพ่อมหาจำเริญ เจ้าต้องการอะไร สัตว์นั้นบอกอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าหิวเจ้าข้า เหล่านายนิรยาบาลจึงเอาขอเหล็กร้อนมีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วงเปิดปากออกแล้วใส่ก้อนโลหะร้อนมีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วงเข้าในปาก ก้อนโลหะนั้นจะไหม้ริมฝีปากบ้าง ปากบ้างคอบ้างท้องบ้างของสัตว์นั้น พาเอาไส้ใหญ่บ้างไส้น้อยบ้างออกมาทางส่วนเบื้องล่าง สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ณที่นั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ในโลกนี้เคยรับประทานอะไรร้อนๆบ้างไหมคะ บางครั้งบางคราวก็ร้อนจนกระทั่ง ไหม้ปากปากพองได้นี่ในโลกมนุษย์ ถ้าเป็นโลกอื่นก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนี้ได้ ข้อความต่อไปมีว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยาบาลกล่าวกษัตริย์นั้นอย่างนี้ว่าดูกระพ่อมหาจำเริญเจ้าต้องการอะไร สัตว์นั้นบอกอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าระหายเจ้าข้า เหล่านายนิรยาบาลจึงเอาขอเหล็กร้อนมีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วงเปิดปากออก แล้วเอาน้ำทองแดงร้อนมีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วงกรอกเข้าไปในปาก น้ำทองแดงนั้นจะไหม้ริมฝีปากบ้าง ปากบ้างคอบ้างท้องบ้างของสัตว์นั้นพาเอาไส้ใหญ่บ้างไส้น้อยบ้างออกมาทางส่วนเบื้องล่าง สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ณที่นั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ดูกระภิกษุทั้งหลายเหล่านายนิรยาบาลจะโยนสัตว์นั้นเข้าไปในมหานรกอีก ถ้ากรรมยังไม่สิ้นสุดก็จะต้องวนเวียนไปในนรก แต่ใครจะเกิดที่ร้อนที่เย็นยังไงนั่นก็เป็นเรื่องของความวิจิตรของจิต และเหตุปัจจัยที่จะให้เป็นไปในทุกวินาทีทุกๆขณะนี้ก็มีความวิจิตรมาก ถ้าไม่เห็นก็ไม่เชื่อและก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดขึ้นปรากฏให้ทราบว่าเป็นเพราะมีเหตุปัจจัย ไม่ใช่ว่าจะเกิดโดยไม่มีเหตุปัจจัย และถ้ามีเหตุปัจจัยสมควรที่จะเกิดก็ต้องเกิดอย่างน่าอัศจรรย์ก็ได้ อย่างในโลกนี้ค่ะก็มีที่ทั้งเต็มไปด้วยความสุขเต็มไปด้วยความทุกข์หลายแห่ง ภูเขาไฟก็มีร้อนอย่างนั้นใครตกลงไปเป็นยังไงออกมาไม่ได้ แล้วก็มีควันมีอะไรก็ได้นี่คะแม้แต่ในโลกมนุษย์ซึ่งเป็นเศษของกรรมการทนทุกข์ทรมานในนรก มากแล้วก็นาน ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว พระยายมได้มีความดำริอย่างนี้ว่า พ่อเจ้าประคุณเอ๋ย เป็นอันว่าเหล่าสัตว์ที่ทำกรรมลามกไว้ในโลกย่อมถูกนายนิรยบาลลงกรรมกรต่างชนิดเห็นปานนี้ โอหนอ ขอเราพึงได้ความเป็นมนุษย์ ขอพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พึงเสด็จอุบัติในโลก ขอเราพึงได้นั่งใกล้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ขอพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นพึงทรงแสดงธรรมะแก่เรา และขอเราพึงรู้ทั่วถึงธรรมะของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเถิด จะได้พ้นสักทีจากนรก ไม่อย่างนั้นก็ไม่พ้น ถ้าไม่ได้พบพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ฟังธรรมและก็ไม่ได้รู้ทั่วถึงธรรมะที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงไว้ เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟัง ก็ควรที่จะได้ทราบถึงเหตุและผลทั้งในโลกนี้และในโลกอื่น เพราะเหตุว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้มากว่าเมื่อจุติจากความเป็นมนุษย์หรือเป็นเทพแล้ว ย่อมไปสู่กำเนิดของสัตว์นรก ปิติวิสัยเดรัจฉานมากกว่าการที่จะกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์หรือว่าความเป็นเทพอีก โดยเหตุโดยผล ควรจะเป็นอย่างนั้นไหมคะ สัตว์ในน้ำสัตว์บนบก ที่บ้านมีสัตว์มากหรือมีคนมาก เพราะฉะนั้นไม่ใช่เพียงแต่จะดูเผินๆอย่างมนุษย์เป็นสุคติภูมิ แต่ตั้งแต่เกิดมาทำอะไรกันบ้าง อกุศลจิตอกุศลกรรมมากหรือน้อยหรือว่ากุศลจิตกุศลกรรมมากกว่า เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้ความเป็นมนุษย์หรือเป็นเทพก็ตาม เมื่อจุติจากมนุษย์และเทพแล้วไปสู่กำเนิดของสัตว์นรกปิติวิสัยเดรัจฉานมากกว่าที่จะกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์หรือเป็นเทพ แต่ถ้าเป็นผู้ที่จะบรรลุคุณธรรมเป็นพระสาวกท่านก็สะสมบุญกุศลเป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติจากสุคติภูมิไปสู่สุคติภูมินับไม่ถ้วนจนถึงการบรรลุ คุณธรรมเป็นพระอริยเจ้า ข้อความในขุททกนิกายจุลนิเทศ ขัคควิสานะสุตตนิเทศ ข้อ670มีข้อความว่า คำว่าทุกข์นี้ ย่อมปรากฏ ความว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ ประพฤติทุจริตด้วยกาย ประพฤติทุจริตด้วยวาจาประพฤติทุจริตด้วยใจ ฆ่าสัตว์บ้างถือเอาทรัพย์ที่เขามิได้ให้บ้าง ตัดที่ต่อบ้าง ปล้นหลายเรือนบ้าง ทำการปล้นเฉพาะเรือนหลังเดียวบ้าง ดักตีชิงในทางเปลี่ยวบ้าง คบชู้ภรรยาของผู้อื่นบ้าง พูดเท็จบ้าง ผู้นั้นเมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมของตน พวกนายนิรยาบาลย่อมให้ทำกรรมกรซึ่งมีเครื่องจำ5ประการกษัตริย์นั้นคือ ให้ตรึงหลาวเหล็กแดงที่มือสองข้าง ที่เท้าสองข้าง ที่ท่ามกลางอก สัตว์นั้นเสวยทุกขเวทนาอันกล้าแสบเผ็ดร้อนในนรกนั้น แต่ยังไม่ทำกาลกิริยา ตลอดเวลาที่บาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ทุกขโทมนัสอันน่ากลัวนี้เกิดเพราะอะไร เกิดเพราะเหตุแห่งความรักเพราะเหตุแห่งความยินดีเพราะเหตุแห่งความกำหนัดและเพราะเหตุแห่งความกำหนัดด้วยอำนาจความยินดีของสัตว์นั้น ทุกอันมีในนรกก็ดี ทุกอันมีในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานก็ดี ทุกอันมีในเปรตวิสัยก็ดี ทุกอันมีในมนุษย์ก็ดีเกิดแล้วเกิดพร้อมแล้วบังเกิดแล้วบังเกิดเฉพาะแล้วปรากฏแล้วเพราะอะไร ทุกเหล่านั้นย่อมมีย่อมเป็นย่อมเกิดเกิดพร้อมบังเกิดบังเกิดเฉพาะย่อมปรากฏเพราะเหตุแห่งความรักเพราะเหตุแห่งความยินดีเพราะเหตุแห่งความกำหนัดและเพราะเหตุแห่งความกำหนัดด้วยอำนาจความยินดีของสัตว์นั้น เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าทุกนี้เป็นไปตามความรักย่อมปรากฏ ความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ จะเป็นปัจจัยให้ทำทุจริตกรรมอะไรบ้าง และก็ผลก็ย่อมจะเกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นปัจจัย ท่านพระเทวทัตอยู่ที่ไหนคะ ทำกรรมถึงอย่างนั้นไม่มีที่จะอยู่ได้ไหมคะเพราะเหตุว่ายังต้องวนเวียนไปในวัฏฏะ และกรรมที่ทำอย่างนั้นน่ะหรือจะทำให้เกิดในสุคติภูมิในสวรรค์ การทำสังฆเภท การทำพระโลหิตของพระผู้มีพระภาคให้ห่อเป็นกรรมหนักเป็นอนันตริยกรรม เวลานี้ท่านพระเทวทัตก็อยู่ในอเวจีมหานรกตามควรแก่กรรมนั้น หลังจากที่สิ้นชีวิตแล้วก็ไม่ทราบท่านผู้ฟังจะไปสู่ที่ใดแต่ถ้าท่านเป็นผู้ไม่ประมาทท่านก็เจริญกุศลเจริญสติปัฏฐาน เพื่อปัญญาจะได้รู้ชัดในสภาพธรรมะตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเรื่องภพเรื่องภูมิต่างๆไม่ใช่ว่าทรงแสดงไว้โดยเปล่าประโยชน์ แต่เพื่อเกื้อกูลแม้ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานก็จะได้ไม่ประมาท ท่านผู้ฟังก็อาจจะมีญาติมิตรสหาย ในหลายกับหลายกันนานมาแล้วที่ก็จะต้องอยู่ในภูมินั้นบ้างภูมินี้บ้าง แต่ว่าขอให้ ได้ทราบเรื่องของอบายภูมิเป็นลำดับขั้นเพราะเหตุว่าอบายภูมิที่หนักที่สุด คือนรก ในพระไตรปิฎก จะมีข้อความหลายตอนที่กล่าวว่าเมื่อพ้นจากการรับกรรมในนรกแล้ว ก็เกิดเป็นเปรต ที่ว่าเป็นเปรตก็ยังน้อยกว่านรกเพราะเหตุว่ายังสามารถที่จะรับอุทิศส่วนกุศลเกิดกุศลจิตอนุโมทนาได้ ในมัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาส ธนัญชานิสูตร ก็มีข้อความที่ท่านพระสารีบุตรกล่าวกับธนัญชานิพราหมณ์ว่า เดรัจฉานดีกว่านรก เปตวิสัยดีกว่าเดรัจฉาน มนุษย์ดีกว่าเปตวิสัย เทพดีกว่ามนุษย์ ตามลำดับ เพราะเหตุว่าเดรัจฉานไม่ได้รับทุกข์ทรมานอย่างนรก บางตัวก็ยังมีกุศลวิบาก เป็นผลของกุศลกรรม ทำให้มีการกินดีอยู่ดี นี่ก็เป็นผลของกุศลกรรม ที่ติดตามมาให้ผลหลังจากที่ปฏิสนธิด้วยอกุศลวิบากซึ่งเป็นผลของอกุศลกรรมแต่กรรมอื่นซึ่งเป็นกุศลก็ยังตามอุปถัมภ์ได้ ในภูมิของเดรัจฉาน สำหรับเปตวิสัยที่ว่าดีกว่าเดรัจฉานก็เพราะเหตุว่ายังสามารถที่จะเกิดกุศลจิตอนุโมทนาและก็พ้นจากกรรมนั้นได้ สำหรับ มนุษย์นั้นก็แน่นอนที่ว่าต้องดีกว่าเปตวิสัยดีกว่าพวกเปรตและสำหรับเทพนั่นก็เป็นผลของกุศลที่มีกำลังมากกว่าที่เกิดเป็นมนุษย์